สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาเจอกันนะครับ วันนี้ Dejaball Channel by หงซุ่มนะครับ หายไปหลายวันนะครับ หายเข้ากลีบเมฆเลย <laughs> ด้วยภารกิจทั้งเรื่องการงานนะครับ แล้วก็เรื่องครอบครัวนะครับ มันก็เลยทำให้ ข้ออ้างแล้วกัน จะคิดว่าเป็นข้ออ้างก็ได้ก็คือไม่มีเวลามาไลฟ์นะครับ ไม่มีเวลามาทำคลิปนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือช่วงนี้นะครับ เกมพรีเมียร์ลีกนะ ฟุตบอลลีก ยุโรป เบรกทีมชาตินะครับ มันก็เลยหาเรื่องที่จะมาคุยกับเพื่อนๆเนี่ยลำบากสักหน่อย ปกติก็จะเอาประเด็นดราม่าในเกมนะครับ จังหวะสำคัญสำคัญหรือจังหวะที่มันน่ากังขาเนี่ยมาขยายความมาคุยนะในแบบของตัวของผมเองนะครับ มุมมองของผมเองนะครับ แต่ทีนี้มันไม่มีนะครับ เกมทีมชาติเนี่ย มันก็ติดตามยากซะด้วย เวลาในการเตะเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ ส่วนการถ่ายทอดสดก็ไม่ค่อยมี ต้องหาดูกันเอาเองว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยขาดแรงกระตุ้นนะครับ ในการที่จะไปดูไปเก็บประเด็นอะไรมาคุยนะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็มีสิ่งที่ชุ่มชื่นหัวใจนะ สิ่งที่มันสร้างความสุขให้กับพวกเราชาวไทยนะครับ ก็คือทีมชาติไทยของเรานะ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ บุกไปแบ่งแต้มกับเกาหลีใต้ได้ โอ้โห จริงๆอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆตั้งแต่วันนั้นแหละนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกกันแหละนะ ติดนู่นติดนี่ก็เลยอ่ะ เก็บไว้ก่อนนะครับ เป็นสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ สำหรับทีมในเอเชียที่เราจะไปแบ่งแต้มนะครับ หรือไปแค่ยิงประตูเขาได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ง่ายละ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ซาอุ อะไรเทือกๆนี้โอ้โห นะครับ ไม่ใช่ง่ายเลย ที่เราจะไป ไปแย่งแต้มมาจากบ้าน และยิ่งไปเตะที่บ้านก็ด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นแต้มที่สำคัญมากนะครับ สำหรับทีมชาติไทย ทีมชาติไทยนะครับ อยู่กรุ๊ปเดียวกับเกาหลีใต้ จีน แล้วก็สิงคโปร์นะครับ หลังจากที่เตะกันไปเนี่ย ก็เตะกันครบสามแมตช์นะครับ ยังเหลืออีกสามแมตช์ เพราะฉะนั้นตอนนี้แต้มก็คือเกาหลีใต้มีเจ็ดนะครับประเทศไทยมีสี่นะครับอยู่ลำดับสองเพราะว่าผลอีกคู่เป็นใจอ่านะครับ ใครจะไปรู้ว่าจีนนะครับ ยิงนำสิงคโปร์ไปก่อน สองศูนย์ แต่ดันถูกสิงคโปร์ตีเสมอได้ สองสอง นะครับ จีนเลยได้ไปแค่แต้มเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีสี่แต้มเท่ากับไทยจากที่ประตูที่เกือบจะปิดนะครับสำหรับการเข้ารอบต่อไปของการคัดเลือกฟุตบอลโลกมันเปิดกว้างขึ้นครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แมตช์พรุ่งนี้นะครับที่ทีมชาติไทยจะต้อนรับนะครับการมาเยือนของเกาหลีใต้เนี่ย สำคัญมากทีเดียว นะครับ ถ้าเล่นได้แบบวันที่เราไปเยือนนะครับมีสิทธิ์จะแบ่งแต้มได้โอเคตอนนี้ ผมเชื่อทุกๆคนนะครับกำลังคลึกนะทั้งแฟนบอลแล้วก็ต้องผู้เล่นด้วยนะครับอาจจะมองไปไกลนะครับ ฝันหวานนะอ่าบอกว่าฝันหวานแล้วก็อาจจะเป็นจริงก็ได้คิดถึงว่าเราจะชนะเกาหลีใต้ได้ อ่า มันอยู่ที่ใจนะครับตอนนี้นะครับมันคิดไปได้แต่ก็ต้องอย่าลืมเผื่อความผิดหวังไว้บ้างนะครับแต่ช่วงนี้นะครับมันกระแสทีมไทยมันมาแรงจริงๆนะครับจากฟอร์มการเล่นเนี่ย ใครจะไปคิดนะครับว่า ผู้เล่นที่อิชิอินะครับคัดเลือกมานะครับทำผลงาน ได้ดีจริงๆนะครับไม่เฉพาะในส่วนตัวนะครับในการทำงานประเภทการทำงานแบบเป็นทีม อย่างแรกเลยเรานะครับทีมชาติไทยไปเจอทีมที่เขามีคุณภาพเหนือกว่าระดับแรงกิ้งฟีฟ่าของโลกเนี่ยเขาเหนือกว่าเราอย่างเกาหลีใต้เนี่ย หรือแม้แต่ญี่ปุ่นนะครับในศึกเอเชียนคัพสิ่งที่ต้องทำของทีมไทยตอนทีมนั้นก็คือ ตอนแรกๆเลยก็คือการปรับจูนนะครับการทำงานเป็นทีม โดยเฉพาะเกมรับนะครับต้องขันให้แน่น นะครับเพราะว่า ถ้าเรายังเล่นกันเหมือนแต่ก่อนเหยาะแยะเหยาะแยะ บางคนเข้าเพสซิ่งบางคนไม่เข้านะครับไม่เป็นระบบไม่วิ่งกันเป็นทีมมันหยุดเขายากครับเพราะความสามารถเฉพาะตัวของ คุณภาพของผู้เล่นน่ะทีมที่ผมพูดถึงเนี่ย เขาเหนือกว่าเราแน่นอน บางทีไม่ใช่แค่หนึ่งหนึ่งนะครับสองคนยังเอาไม่อยู่เลยครับในความคล่องแคล่วหรือว่าความแข็งแรงของร่างกายนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำงานเป็นทีมนะครับมันจะปิดจุดอ่อนของ อ่าความสภาพร่างกายที่เราด้อยกว่าเขาหรือความเร็วที่เราด้อยกว่าเขานะครับช่วยกัน แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับอิชิอิทำได้ดีมากนะครับในการทำงานเป็นทีมเนี่ยเซตระบบเบื้องต้นก็คือเกมรับให้ดีที่สุดทำงานกันเป็นทีมให้ work hard ดีที่สุดนะครับจะเห็นว่าสอดประสานกันดีมากนะครับตอนเจอกับเกาหลีใต้เนี่ย รับแน่นไม่ใช่เจาะง่ายๆเลยนะครับทีมชาติไทยเนี่ยถ้าไม่จังหวะที่ ลอยสูงแล้วก็โดนสวนกลับเนี่ยจะมีอยู่ อย่างลูกที่เสียประตูก็โอเค เมื่อเขาไปสุดริมเส้นได้เนี่ยอันตรายมากเลยนะครับ จังหวะครอสเข้ามาหรือตบเข้ากลางเพราะผู้เล่นเขาสูงใหญ่และมีความคล่องแคล่วเยอะกว่าเห็นไหมครับอย่างลูกที่เสียให้ซงฮึงมินยิงไปก็เป็นลูกที่หลุดไปถึงเส้น เส้นประตูนะแล้วก็ตบกลับมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีคือต้องปิดนะครับไม่ให้เขาเล่นถึง จุดนั้นได้นะครับแล้วก็ทำได้ดีตลอดทั้งเกมนะครับถ้าไม่นับไอ้ลูกที่เสียประตูนะมันก็เป็นจังหวะของฟุตบอลนะครับเพราะเขาโหมบุกหนักจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ดูอย่างนี้นะครับ พรุ่งนี้เราเจอเกาหลีใต้แน่นอนครับเราคิดว่าเราจะแบ่งแต้มกับเขาและเผลอๆชนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับคุณต้องเล่นให้ได้ฟอร์มดีที่สุดเหมือนวันที่เราไปเยือนเขา อย่าประ คือไม่เรียกว่าประมาทดีกว่า อย่าไปใจฟูอย่าไปใจใหญ่โหมบุกมากจนเกินไปนะครับ อ่าเชื่อเลยนะครับหนึ่งเลยเนี่ยตอนนี้เราได้เปรียบหนึ่งสภาพอากาศ นะครับอย่าว่าแต่นักเตะเลยตอนนี้นะครับแค่ผมเนี่ยไปทำงานนะครับปัจจุบันเนี่ยแอร์ในห้องที่ทำงานนี่เอาไม่อยู่แล้วนะครับอุณหภูมิสูงมากนะครับสี่สิบองศา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพอากาศเราได้เปรียบเพราะฉะนั้นนักเตะไทยนะครับ มีความคุ้นชินกับสภาพอากาศดีอยู่และรู้ว่าจะต้อง ใช้แรงแค่ไหนในการเล่นในระยะเวลาแค่ไหนเพื่อมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ค่อยๆเล่น เกาหลีเนี่ยเขามาเล่นเนี่ยและอากาศร้อนเงี้ยเขาคงไม่เร่งเต็มที่แน่นอนไม่งั้นเครื่องเขาจะพังได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นเกมรับให้ดีที่สุดก่อนนะครับยื้อไปให้มันได้ระยะเวลานานที่สุดก่อน เดี๋ยวสภาพร่างกายเขาจะเริ่มล้านะครับ อากาศจะทำพิษกับเขานะอุณหภูมิประเทศเรามันจะช่วยเรา นะครับตอนนั้นแหละนะครับค่อยๆเซตค่อยๆเริ่มที่จะทำเกมบุกนะยันให้อยู่ก่อน ผมเชื่อว่าถ้าหนึ่งยันเขาอยู่ครึ่งแรกไม่เสียประตูเนี่ย ครึ่งหลังเนี่ยครับค่อยๆเซตเกมบุกอ่าแล้วก็ดูว่า ผมอยากให้มองอย่างนี้นะครับ มันเป็นเหมือนการซ้อมเลยสองแมตช์นี้ที่เจอเกาหลีใต้นะครับเพราะว่าสมมุตินะครับ พรุ่งนี้เราแพ้เขาจริงๆเนี่ย นะครับจีนไปชนะ แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมาวัดกับจีนและก็สิงคโปร์ใครจะเป็นที่สองของกลุ่มซึ่งถ้าเราชนะเขาได้ทั้งสองแมตช์เนี่ย เราก็มีสิทธิ์เข้ารอบเพราะว่าอย่าลืมนะครับเขาก็ยังต้องเจอเกาหลีใต้ นะครับ ทั้งจีนทั้งสิงคโปร์เนี่ยซึ่งซึ่งซึ่ง ก็ดูถ้าตามฟอร์มเนี่ยก็ไม่น่ารอดถ้าเกาหลีเขาเอาจริงนะตอนนั้นน่ะแต่ถ้าเขาเข้ารอบลอยตัวก็ยังไม่แน่ใจอ่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นน่ะแมตช์พรุ่งนี้นะครับคราวที่แล้วเราซ้อมเกมรับพรุ่งนี้นะครับ เน้นเกมรับให้ดีแล้วเริ่มซ้อมเกมบุกครับอ่าเราจะเห็นว่าแมตช์ที่เราเจอเกาหลีที่บ้านเขาเนี่ยช่วงแรกนะครับที่กำลังเรายังดี ที่เกาหลีเขายังไม่ชินกับ รูปแบบการเล่นหรือความเร็วในการเล่นของเราเนี่ยเราทำเกมบุกกับเขาได้ครับช่วง ห้าถึงสิบ นาทีแรกเนี่ย สู้ได้นะครับในเกมบุกแต่หลังจากนั้นนะก็โดนเขากดพับมาตลอดเพราะว่าอย่างที่บอกเราต้องมาเน้นเกมรับก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคผลการแข่งขันก็สำคัญแต่ว่าแนวทางในการเล่นน่ะต้องชัดเจนนะครับและวางไว้ให้ดี รับเสร็จแล้วลองซ้อมเกมบุกดูอ่าให้มันลื่นให้มันไหลลื่นลองดูซิจะทำได้ไหมนะครับส่วนผลการแข่งขันเนี่ย ก็ เรามีหน้าที่กองเชียร์ของประเทศไทยนะครับเราเป็นคนไทยมีหน้าที่แค่เชียร์นะครับ แพ้หรือชนะเราก็เชียร์ให้เต็มที่นะครับผลการแข่งขันเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ผมว่าต้องได้อะไรดีๆกลับมามั่งแหละนะครับสำหรับ ทั้งโค้ชแล้วก็นักเตะแล้วก็กองเชียร์ด้วยสำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะเจอกับเกาหลีใต้อ่า ก็เป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆแล้วกันมาคุยเกี่ยวกับทีมชาติไทยนะครับพรุ่งนี้ก็เชียร์กันให้เต็มที่นะครับทุ่มครึ่ง นะครับผลการแข่งขันไว้ที่หลังนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือส่งกำลังใจแล้วก็ลองดูสิครับว่าจะเห็นพัฒนาการของทีมไทยเราเนี่ยไปทางไหนอ่าถ้าเล่นเกมบุกได้สักช่วงเป็นช่วงๆและสวยๆนะแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วครับเกมรับไม่ต้องห่วงครับตอนนี้เซตกันดีมากนะครับบอกเลยอ่ะไปเชียร์ไปลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับไทยแลนด์ปูนปูนสู้ๆ หลังจากทีมชาติไทยไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึง หงแดงนะครับของพวกเราบ้างดีกว่านะเออ ก็ช่วงนี้ก็ว่ากันไปข่าวของตัวผู้เล่นนะครับที่ไปเล่นรับใช้ทีมชาติก็เท่าที่ดูนะติดตามข่าวก็ ยังดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับหลุยส์ดีอาร์สนะครับไม่บาดเจ็บ นะโกนาเต้อ่าอาจจะยังไม่ได้ลงแมตช์แรกนะครับกับฝรั่งเศสแต่แมตช์นี้อาจจะได้ลงเพิ่มเติมแมตช์ความฟิตนะครับ ใครอีกอะ อ่าพวกที่ไปทีมชาติอังกฤษโจโกเมสก็ไม่เจ็บนะครับได้เล่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อ่าแล้วมีใครอีกอะ พวกแอนดรูโรเบอร์สันฟานไดนะครับก็ไม่มีข่าวบาดเจ็บเพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันอีกหนึ่งแมตช์นะครับสำหรับโปรแกรมทีมชาติของผู้เล่นหงแดงทุกๆคนนะครับก็ ขออย่างเดียว <laughs> อย่าเจ็บกลับมาแล้วกันนะครับส่วนพวก ตัวที่กำลังพักฟื้นนะอย่างเทนอาร์โนนเนี่ย ก็ไม่ได้ไปแข่งกับทีมชาตินะแต่ก็มี การไปอยู่ในแคมป์ไปร่วมซ้อมไปเรียกความฟิตกับทีมชาตินะครับ ก็ อยากแสดงตัวว่ายังยังมีความต้องการในการเล่นให้ทีมชาติอยู่นะถ้าหายเจ็บเนี่ยก็พร้อมนะครับที่จะกลับมารับใช้ทีมชาตินะอ่ะก็ก็อันนั้นก็ดีนะครับแสดงให้โค้ชเขาเห็นเนาะว่ามีความตั้งใจ นะครับส่วนซาร่าก็มีภาพหลุดออกมาว่ากำลัง ฟิตเนสนะครับโดยเฉพาะการ training weight training นะครับให้ร่างกายมันดูกำยำแข็งแรงกล้ามเป็นมัดๆเนี่ยก็แสดงว่า อาการบาดเจ็บอะไรคงไม่หนักหนานะครับจากที่ก่อนจะไปแล้วก็ถอนตัวจากทีมชาติอียิปต์เนาะก็หวังว่า สุดสัปดาห์นี้จะกลับมาเล่นให้เราได้นะครับ ก็ลุ้นกันหนึ่งไม่ให้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ลุ้นตัวที่บาดเจ็บเนี่ยให้กลับมาอย่างเทรนต์นี่อาจจะไม่ใช่แมตช์สัปดาห์นี้กับไบรตันนะครับแต่อาจจะเป็นสัปดาห์ต่อๆไป หรืออาริซงเบเกอร์เองก็ตามนะครับก็ยังมีภาพนะไปกับกับครอบครัวนะครับในกรุงลอนดอนเอ่อไป ไปดูแมตช์ทีมชาติอังกฤษแล้วก็ไปเที่ยวในกรุงลอนดอนนะครับไปถ่ายรูปกับ อะไรนะ ชิงช้าสวรรค์ยักษ์ <laughs> ลอนดอนไอนะครับก็โอเคขอให้พักฟื้นหายกลับมาเร็วๆแล้วกันนะครับอาริซงแต่ตอนนี้ถ้า พักให้เต็มที่แล้วกันเคเลเฮอร์ยังทำผลงานได้ดีอยู่ก็ปล่อยแกเล่นไปนะครับ ก็อยากเจ็บกลับมาเหมือนกันนะเคเลเฮอร์ก็อันนี้ลุ้นลุ้นหนักพอๆกับทีมชาติไทยเราเลยว่าอย่ามีใครเจ็บกลับมา ทีนี้นะครับไปดู โปรแกรมการแข่งขันของทีมเราในช่วงที่จะกลับมาแล้วนะครับใน เนี่ยแหละสามสิบเอ็ดมีนาคมแล้วก็ยาวไปจนสิ้นสุดเดือนเมษายนเลย แค่ดูโปรแกรมนี้ก็ปวดหัวแทนเจอร์เกนคล็อปแล้วครับ อัดแน่นมากนะครับ นอกจากโปรแกรมเก่าไม่พอยังยัดโปรแกรมนะครับที่แมตช์ตกค้างกับเอเวอร์ตันเข้ามาอีก สรุปนะครับถ้านับเกมวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเข้าไปด้วยเนี่ย ลิเวอร์พูล จะมีแมตช์เตะทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แมตช์ ในหนึ่งเดือน โอ้โห เฉลี่ยก็สามวันเตะครั้งนะครับ ให้มันได้อย่างนั้นสิใครไปจัดโปรแกรมนะครับให้ทีมเรานะครับอันนี้มันก็มาจากผลที่เรา ยังมีบอลยุโรปเตะนะครับแล้วก็ยังมีแมตช์ตกค้างที่จำเป็นต้องเตะ นะครับอ่ะมาดูโปรแกรมกันก่อนนะ ก็ประกอบด้วยวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ เล่นที่บ้านเจอกับไบรตันอ่าโอเค วันที่สี่เมษายน นะครับหลังจากนั้นไปสี่วันนะครับเปิดบ้านเหมือนกันโอเคเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหลังจากนั้นนะครับ ไปทำศึกแดงเดือด นะครับ ทวงคืนแค้นนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บ้านของแมนยูวันที่เจ็ดเมษายน เตะวันที่สี่ วันที่เจ็ดเตะอีกแล้วไปเยือนด้วยโอ้โหหลังจากนั้นนะครับ กลับมาเล่นนะครับที่บ้านเจอกับอาตาลันตา ในศึกยูโรปาลีกโอ้โห ไม่พอหลังจากนั้นวันที่สิบสี่ถัดไปอีกสามวันเจอกับคริสตัลพาเลซในบ้านเหย้านะครับเสร็จแล้วสิบแปดนะครับไปเยือนอาตาลันตาโอ้โห เสร็จแล้วเยือนต่อเลยที่ฟูแล่ม ฟูแล่มเสร็จเยือนเสร็จต่อไปเยือนเอเวอร์ตันครับยัดโปรแกรมมาตรงนี้พอดีเลยนะครับ พรีเมียร์ลีกยัดมา วันที่ยี่สิบสี่เมษายน แล้วก็ไปเยือนนะครับเวสต์แฮมวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนจบโปรแกรมเดือนเมษายนโอ้โหเห็นไหมครับ สี่เกมเยือนติดต่อกันเลยนะครับอาตาลันตาฟูแล่มเอเวอร์ตันเวสต์แฮม อือหือ ใครหนอ สวรรค์มีทางไม่ไปนะครับ จัดแบบนรกนรกให้เราเลยนะครับ หนักจริงๆนี่แหละครับช่วงนี้จะเป็นบทพิสูจน์อีกหนึ่ง หนึ่งช่วงนะครับก่อนที่จะเข้าทางตรงนะครับของลิเวอร์พูลดูจากโปรแกรมเนี่ย เราได้เล่นในบ้านเนี่ยหลายแมตช์เหมือนกันนะครับเจอไบรตันเจอเชฟยูเจอคริสตัลพาเลซเนี่ย พวกเนี้ยต้องเก็บให้หมด แมตช์เยือน แมนยู ต้องถอนแค้นให้ได้ถ้าถอนแค้นไม่ได้อย่าแพ้กลับมา อันนี้จะทำให้เสียกำลังใจนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเยือนตลอดเลยแหละครับก็หวังว่าการไปเยือน เหย้ากับอาตาเลนตาแมตช์แรกเนี่ยตุนสกอร์ไว้เยอะๆนะครับแล้วแมตช์ที่สองก็ได้ไม่ต้องเครียดนะครับ ไปเล่นสามารถพลิกแพลงในการวางแผนในการจัดตัว rotation ได้นะครับแล้วก็เยือนสามแมตช์สุดท้ายนี่ไม่ง่ายนะครับฟูลแลมเอเวอร์ตันแล้วก็เวสต์แฮม ฟูลแลมนี่ตัวแสบนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยถึงแม้ทีมเขาจะ drop ลงไปนะครับ การเจอกันแบบดาร์บี้แมตช์เนี่ยมันก็ไม่เข้มข้นเหมือนแต่ก่อนแต่ก็ มัน แต่ศักดิ์ศรีอ่ะลึกๆอ่ะมันยังมีนะครับมัน เขาไม่ให้เคี้ยวง่ายๆอยู่แล้วครับลูกอมนะครับ ต้อง top form และช่วงนั้นไม่รู้เป็นไงนะครับผ่านศึกหนักกับตัวผู้เล่นเราจะพร้อมแค่ไหนนะครับสุดท้ายไปเยือนเวสต์แฮมเนี่ยก็ เวสต์แฮมได้ตัวผู้เล่นกลับมาเยอะนะครับ แล้วก็ฟอร์มก็กระเตื้องขึ้นเรื่อยๆนะก็ ไม่ง่ายไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เก้าเกมเต็มๆนะครับสำหรับเดือนเมษายนก็ เอานะ มัน ก็เป็นบทพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งนะครับของทีมเรานะครับหนึ่งเลยตัวผู้เล่นอย่าเจ็บกลับมาสอง เท่าที่ผ่านมานะครับทั้งเกมกับแมนยูเองกับแมนซิตี้เองนะครับที่เราเจอมาเนี่ย เกมรุกเรานะครับมันก็ยังไม่เฉียบคมพอนะครับในหลายๆจังหวะนะครับ ถ้าเฉียบคมพอสวนได้เฉียบคมพอเผลอๆเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ชนะแมนยูไปแล้วก็ได้นะครับสำหรับวันนั้นนะฮะเกม เอฟ เอ คัพ ก็คล็อปต้องติวลูกทีม หนักๆเลยนะครับในการทำเกมรุกเนี่ย คือมันต่อบอลสร้างจังหวะได้นะครับแต่จังหวะสุดท้ายหรือการจบสกอร์เนี่ยมันขาดความเฉียบคมมาจริงๆนะครับทั้งนูนเยสเอง ดีอาร์ตเองเนี่ยดีอาร์ตเนี่ยเป็นคนที่ หลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสยิงเยอะมากนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นประตูได้สักประตูสองประตูเนี่ยผลการแข่งขันมันมันอาจจะพลิกไปอีกแบบเลยนะครับสำหรับทีมเราก็ ก็ลองดูว่ากลับมาเนี่ยแกจะเป็นยังไงนะครับจากทีมชาติก็ หวังว่าเจอร์เกนคล็อปช่วงนี้ได้พักผ่อนนะครับได้ได้ relax อ่าสมองแกน่าจะ เกิดพลังงานนะครับความคิด แสงสว่าง bright bright ขึ้นมาหน่อยนะครับในการแก้เกมนะครับก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ได้เจอกับเพื่อนๆมาหลายวันนะครับก็พรุ่งนี้เต็มที่นะครับกับทีมชาติไทยของเรานะครับผลแพ้ชนะช่างมันนะครับเชียร์ให้เต็มที่เชียร์ให้สุดแรงใจนะส่งไปถึงนักเตะทุกคนเลย นะครับแล้วก็สุดสัปดาห์นี้กลับมาแล้วนะครับเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ ลิเวอร์พูลของเราก็ ลุ้นกันอ่านะครับตามเชียร์กันต่อไปแล้วก็ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนในคลิปที่ผ่านมาพูดผิดบ้างข้อมูลถูกบ้างผิดบ้างก็หวังว่าจะให้อภัยกันนะครับสำหรับแฟนหงแดงแล้วก็แฟนทุกๆทีมเลยนะครับก็มือใหม่นะครับในการ ทำคลิปนะสำหรับ เชียร์ทีมที่เรารักคือหงแดงนะครับก็หวังว่าจะสนับสนุนกันต่อไปครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ